สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ห้ากรกฎาคมสองพันสิบแปดนะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิครับสำหรับเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับนอกจากจะต้องจับตากับสถานการณ์คำทำนายที่จะเกิดแผ่นดินไหวขนาดมหึมาแล้วก็ตามมาด้วยสึนามิที่เรียกว่าอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าของเกาะญี่ปุ่นไปเลยเนี่ยก็ยังมีเรื่องราวในตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจนะครับที่มีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยที่ผ่านมาเราก็ได้พูดถึงสถานการณ์ในการดึงนักเตะเข้ามาเสริมทัพกันมาตลอดนะครับซึ่งความชัดเจนก็เกิดขึ้นที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูก่อนนะครับอาร์เซนอลได้เกป้าอาริซาบาราก้าผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนจากเชลซีนะครับเข้ามาเป็นคู่แข่งให้กับดาบิดรายาในฤดูกาลหน้าส่วนอีกสองรายที่กำลังจะตามมาติดๆก็คือคริสเตียนนอร์การ์ดของเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ทีมชาติเดนมาร์กนะครับแม้ว่าจะอยู่ในช่วงวัยที่อาจจะไม่สามารถเป็นตัวหลักให้กับอาร์เซนอลได้ในระยะยาวแต่ว่าเจ้าตัวก็ดีพอที่จะเป็นคู่แข่งให้กับมาร์ตินซูบิเมนดี้นะครับเนื่องจากประสบการณ์การเล่นในพรีเมียร์ลีกในขณะที่มิดฟิลด์ตัวใหม่ที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนโทมัสปาเตอย่างมาร์ตินซูบิเมนดี้เนี่ยก็อาจจะต้องปรับตัวพอสมควรเหมือนกันนะครับรูปร่างก็อาจจะดูน่าเป็นห่วงสำหรับการเล่นในพรีเมียร์ลีกแต่ว่าด้วย skill การเอาตัวรอดของเขาด้วยวิสัยทัศน์ด้วยความสามารถด้านฟุตบอลเนี่ยก็มีนักเตะหลายรายนะครับที่ทำให้เห็นมาแล้วว่ารูปร่างอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเล่นพรีเมียร์ลีกนะครับถ้าหากว่ามีเรื่องราวของ skill แล้วก็ความฉลาดในการเล่นเข้ามาทดแทนพูดถึงโทมัสปาเตนะครับในช่วงนี้ก็มีข่าวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หลังจากที่เจ้าตัวหมดสัญญากับอาร์เซนอลก็ได้รับการแจ้งข้อหานะครับเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศการทำอนาจารนะครับที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้แต่ว่าเรื่องก็เงียบไปนะครับแต่ว่าพอหมดสัญญากับอาร์เซนอลก็ถึงเวลาที่จะต้องถูกคิดบัญชีนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่อยู่ในอำนาจรับผิดชอบของอาร์เซนอลที่จะต้องไปแถลงการหรือว่าชี้แจงเพราะว่าความเกี่ยวข้องในทางกฎหมายของอาร์เซนอลกับโทมัสปาเตเนี่ยมันได้จบสิ้นไปแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความเป็นครอบครัวก็หวังว่าโทมัสปาเตจะไม่ได้ทำผิดตามที่ถูกกล่าวหานะครับในขณะที่อีกหนึ่งนักเตะตัวเก่าของอาร์เซนอลนะครับอย่างทาเครุโทมิยาสุซึ่งพักรักษาการบาดเจ็บมาอย่างยาวนานนะครับหลังจากที่มีโอกาสได้ลงเล่นให้กับอาร์เซนอลไป เล็กน้อยนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาไม่ถึง เก้าสิบ นาทีด้วยซ้ำก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องมานั่งพูดคุยกันนะครับแล้วก็ได้ข้อตกลงร่วมกันนะว่าสัญญาที่เคยเซ็นกันเอาไว้เนี่ยจะต้องมีการยุตินะครับแล้วทาเคโรโทมิยาสุก็เข้าใจนะครับแล้วก็ขอบคุณเวลาแล้วก็ความรักจากแฟนบอลแล้วก็สโมสรที่มีให้กับเขาและแน่นอนนะครับสโมสรเองก็ขอบคุณทาเคโรโทมิยาสุแล้วก็เป็นการจบช่วงเวลาการค้าแข้งเกือบเกือบสี่ปีของทาเคโรโทมิยาสุกับอาร์เซนอลนะครับหลังจากย้ายมาจากโบโลญญาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยราคาราวๆ ยี่สิบ ล้านดอลลาร์นะครับซึ่งทาเคโรโทมิยาสุก็ลงเล่นให้กับอาร์เซนอลไป แปดสิบสี่ นัดนะครับแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลอาร์เซนอลจำนวนมากแต่ว่าด้วยอาการบาดเจ็บที่ค่อนข้างจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับกับนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้ก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยตัดสินใจ move on นะครับมองไปข้างหน้าโดยทาเคโรชิแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับโดยในตอนนี้ก็มีความพยายามในการที่จะดึงเอาเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งของทีมชาติสเปนชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีของบาเลนเซียอย่างคริสเตียนมอสเคราเข้ามาร่วมทีมนะครับซึ่งสื่อชื่อดังอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนก็รายงานว่านักเตะเนี่ยตั้งใจแน่วแน่นะครับที่จะย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลแล้วก็ปฏิเสธข้อเสนอที่จะให้ต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปนะครับจากทางบาเลนเซียต้นสังกัดโดยสื่ออย่างฟิชาเฮดนะครับรายงานว่าเอเย่นของมอสเกราอย่างเซอร์จิโอบาเรล่าเนี่ยก็มองว่าข้อเสนอของบาเลนเซียเนี่ยยังไม่สอดคล้องกับ performance ที่ผ่านมาแล้วก็ potential หรือว่าศักยภาพของนักเตะในอนาคตนะครับซึ่งนั่นก็ถือเป็นสัญญาณที่แสดงให้เห็นว่าทางฝั่งนักเตะเนี่ยไม่พร้อมที่จะตอบรับข้อเสนอของบาเลนเซียนะครับยกเว้นว่าจะมีข้อเสนอที่เหมาะสมมากกว่านี้เข้ามาให้นักเตะได้พิจารณาโดยสื่ออย่าง Transfer New Life นะครับได้โพสต์เอาไว้ในโซเชียลมีเดียอย่าง X ระบุว่าบาเลนเซียเนี่ยพร้อมที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมนะครับถ้าได้ค่าตัวราวๆสัก ยี่สิบห้า ล้านปอนด์แต่ว่าข้อเสนอก้อนแรกของอาร์เซนอลราวๆ สิบสอง ล้านปอนด์เนี่ยก็ดูยังห่างไกลจากสิ่งที่บาเลนเซียต้องการนะครับซึ่งแต่ว่ายังไงก็ตามด้วยความที่นักเตะเหลือสัญญาอีกกับบาเลนเซียอีกแค่ปีเดียวนะครับบาเลนเซียเองก็ดูจะไม่ได้มีอำนาจต่อรองอะไรมากมายขนาดนั้นตอนนี้ก็น่าจะขึ้นอยู่กับแค่เวลาเท่านั้นนะว่าดีลนี้จะจบลงได้เมื่อไหร่และอาร์เซนอลก็ดูจะมีความมั่นใจมากๆเหมือนกันนะครับที่ได้ตัดสินใจยุติสัญญากับเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งทีมชาติญี่ปุ่นวัย ยี่สิบหก ปีนะครับแต่ถึงยังไงก็ตามนะครับทาเคโรโทมิยาสุเองก็มีชื่อเสียงมีผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับที่เคยทำไว้กับโบโลญญาแล้วก็ทำให้เขายังได้รับความไว้วางใจจากทีมดังในเซเรียอาอิตาลีนะครับที่ยังต้องการจะใช้บริการของเขาอยู่โดยสื่ออย่างฟุตอิตาเลียนะครับระบุว่ามีทีมอย่างฟิออเรนติน่าแล้วก็โรม่านะครับที่จะขึ้นมาเล่นในซีเรียอา ฤดูกาลหน้านะครับต้องการได้เซนเตอร์แบ็กทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้ไปเสริมทัพนะครับก็หวังว่าโทมิยาสุจะประสบความสำเร็จกับทีมใหม่นะครับไม่ว่าทีมนั้นจะเป็นทีมไหนที่เขาเลือกที่จะไปเล่นในฤดูกาลหน้าแล้วก็ขอให้ปราศจากอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับกลับมาแข็งแกร่งเหมือนที่เคยทำได้และในการเสริมทัพตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับก็ดูเหมือนว่าอาร์เซนอลจะไม่พอใจเพียงแค่คริสเตียนมอสเกรานะครับตอนนี้ก็มีข่าวว่าโดยเว็บไซต์ฟุตบอลอย่าง Just Arsenal นะครับได้ระบุว่าตอนนี้ถึงเวลาที่อาร์เซนอลจะกลับมาโฟกัสกับการดึงเอาเจลฮาโตเข้ามาเสริมทัพในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตัวซ้ายแล้วก็รวมถึงสามารถเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายได้ด้วยนะครับถึงแม้ว่าไมลุยสเกลี่จะเพิ่งต่อสัญญาออกไปถึงห้าปีแต่ว่าเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษรายนี้ก็สามารถขยับเข้าไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ได้ด้วยนะครับเรียกว่ามีความสารพัดประโยชน์การได้เจลฮาโตมาก็จะเป็นการทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยอุ่นใจได้นะครับในขณะที่กาเบรียลมาร์โกเยสเองก็น่าจะอยู่ในสัญญาสุดท้ายของอาชีพค้าแข่งกับอาร์เซนอลแล้วและก็ไม่แน่ว่าอีกปีสองปีข้างหน้าเนี่ยเจ้าตัวอาจจะได้รับข้อเสนอก้อนโตนะครับจากทีมในซาอุดิอาระเบียก็เป็นไปได้นะเพราะว่าซาอุดิอาระเบียเองก็เข้ามาดึงเอานักเตะพรีเมียร์ลีกเข้าไปร่วมทีมหลายรายนะครับและในตอนนี้ก็มีข่าวว่าอยากจะได้กาเบรียลมาร์ติเนลลี่จากอาร์เซนอลไปร่วมทีมด้วยนะครับซึ่งมีข่าวว่าเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอก้อนโตระดับเจ็ดสิบสามล้านปอนด์ก็ต้องติดตามดูนะว่าทางอาร์เซนอลแล้วก็มาร์ติเนลลี่เนี่ยจะตัดสินใจยังไงอาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสที่จะตัดสินใจขายนักเตะรายนี้ออกไปจากทีมเหมือนกันนะแม้ว่ามาร์ติเนลลี่เองจะได้รับการมองว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญของอาร์เซนอลแต่ว่าก็ไม่ใช่ผู้เล่นที่ทีมจะขาดไปไม่ได้นะครับถ้าข้อเสนอที่เหมาะสมก็เชื่อว่าอันเดียเบอร์ต้าจะไม่ปฏิเสธนะครับแต่ว่าในฝั่งของนักเตะเองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับที่จะไม่ต้องการไปเล่นในซาอุดิอาระเบียในช่วงอายุที่กำลังพีคแบบนี้แต่ว่าถ้าเม็ดเงินมันเหมาะสมนะครับมันจูงใจก็มีโอกาสเหมือนกันโดยเรื่องนี้ก็ยังคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าการตัดสินใจของทุกฝ่ายจะทำให้เรื่องนี้เนี่ยจบลงแบบไหนโดยอาร์เซนอลเองก็กำลังมองหาความเป็นไปได้ในการที่จะเสริมทัพในตำแหน่งริมเส้นอยู่เหมือนกันนะครับโดยทางด้านฝั่งซ้ายเนี่ยก็มีนักเตะอย่างนิโก้วิลเลียมส์นะครับเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆเลยถ้าไม่บอกว่าเป็นอันดับที่หนึ่งก็คงจะต้องบอกว่าเป็นอันดับต้นๆแต่ว่ายังไงก็ตามมีรายงานออกมานะครับจากสื่อหลายสำนักเลยว่านิโก้วิลเลียมส์เนี่ยตัดสินใจต่อสัญญาระยะยาวออกไปกับแอตเลติกบิลเบาต้นสังกัดนะครับโดยเขา รู้สึกว่าเขาอยู่ในที่ที่ถูกต้องแล้วนะครับนี่คือบ้านของเขาแล้วก็เขารักสโมสรแห่งนี้มีครอบครัวแล้วก็มีชีวิตที่มีความสุขดีนะครับและสัญญาฉบับใหม่ของนิโก้วิลเลียมส์เนี่ยจะทำให้เขามีค่าฉีกสัญญาที่สูงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดิมที่เป็น ห้าสิบแปด ล้านปอนด์และเมื่อเป็นแบบนี้นะครับก็แน่นอนแฟนบอลอาร์เซนอลก็ต้องคาดหวังว่าความพยายามในการที่จะดึงเอาโรดิโก้มาจากเรอัลมาดริดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็มีข่าวสารดีๆออกมาฝากกันนะในช่วงนี้มีรายงานว่าทางชาบี้อลองโซแล้วก็บอร์ดของเรอัลมาดริดเนี่ยก็เห็นตรงกันนะว่าจะไม่ปิดกั้นโอกาสในการย้ายทีมของโรดิโก้นะครับแล้วสื่อบางสำนักก็รายงานว่าอาร์เซนอลเนี่ยมุ่งมั่นมากๆนะในการที่จะปิดดีลนี้ให้ได้แล้วก็มีโอกาสที่จะเห็นอาร์เซนอลเนี่ยจ่ายค่าตัวของนักเตะรายนี้มากกว่า เก้าสิบ ล้านยูโรหรือว่า เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามสื่อตั้งข้อสังเกตว่าการปิดดีลโรดิโก้เนี่ยอาจจะต้องรอจนถึงเดือนสิงหาคมนะเพราะว่าตอนนี้นักเตะกำลังอยู่ในระหว่างการโฟกัสให้กับการเล่นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับซึ่งมาดริดก็ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับนักเตะไม่ต้องการให้เรื่องราวของการเจรจาซื้อขายย้ายทีมเนี่ยมันมารบกวนสมาธินะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็จะได้รับอนุญาตให้ไปพักผ่อนในช่วงเวลาสั้นๆนะครับก่อนที่จะกลับมาโฟกัสกับเรื่องฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งซึ่งนั่นก็ทำให้ timing เนี่ยอาจจะต้องไปตกอยู่ในเดือนสิงหาคมนะครับซึ่งในเวลานั้นเนี่ยก็ใกล้จะเปิดฤดูกาลเต็มทีแล้วนะครับซึ่งเร็วที่สุดโรดิโก้ก็น่าจะได้ย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลทันในการเล่นเอมิเรตส์คัพนะครับแต่ว่าเกม pre-season ในช่วงที่อาร์เซนอลมาทัวร์เอเชียที่สิงคโปร์และก็ฮ่องกงเนี่ยเป็นไปได้สูงนะครับว่าจะไม่มีนักเตะอย่างโรดิโก้ร่วมทีมมาด้วยนี่ก็พูดเหมือนกับว่านักเตะเนี่ยจะย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลแน่ๆนะครับจริงๆมันก็ยังมีโอกาสที่จะไม่เกิดขึ้นนะครับและในช่วงนี้อาร์เซนอลก็มีข่าวเจรจาคืบหน้าไปมากนะครับกับการพยายามที่จะดึงเอาอีกหนึ่งนักเตะสารพัดประโยชน์นะครับเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายก็ได้เล่นมิดฟิลด์เบอร์แปดเบอร์สิบได้หมดนะครับอย่างเอเบรซี่เอเซ่ถึงแม้ว่าผู้สื่อข่าวชื่อดังอย่างเดวิดออนสตีนจะระบุว่าเอเซ่เนี่ยจะมาในโควต้าของการเสริมทัพในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับส่วนริมเส้นเนี่ยก็ยังคงหวังได้กับการที่จะได้เห็นโรดิโก้เข้ามาเสริมทัพเพราะว่าถ้าไม่ได้โรดิโก้เนี่ยมันก็อาจจะดูไม่สมศักดิ์ศรีคู่ชิงผู้ที่จะไปท้าชิงถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกรวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้านะเพราะว่าทีมอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยก็ได้ฟลอเรนเวิร์ดมาร่วมทีมแล้วอาร์เซนอลจะไปดึงเอานักเตะไก่กามาเสริมทัพเนี่ยก็จะเป็นการ ไม่เหมาะสมนะครับเชื่อว่าเราจะพยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะดึงโรดิโก้มาร่วมทีมให้ได้แต่ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆเนี่ยอาร์เซนอลก็คงจะไม่ขายกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับแล้วก็อาจจะได้อีธานวานเนรี่เข้ามาลองเล่นในตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายดูก็เป็นไปได้นะเพราะว่าวานเนรี่เองยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่แล้วก็เหลือสัญญากับอาร์เซนอลอีกปีเดียวถ้าหากว่าเจ้าตัวไม่ได้รับบทบาทสำคัญในทีมเนี่ยก็มีแนวโน้มสูงมากนะครับที่เจ้าตัวจะไม่ต่อสัญญาแล้วก็มีข่าวว่าได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีรวมถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับซึ่งอาร์เซนอลก็จะนิ่งนอนใจไม่ได้นะครับเพราะว่าและในโอกาสที่ทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ไปคว้าแชมป์ยูโรมาได้แล้วอีธานวานเนรี่ก็มีบทบาทสำคัญในการคว้าถ้วยแชมป์เกียรติยศของทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ครั้งนี้เนี่ยเขาเองก็มีบทบาทในการเล่นเป็นตัวรุกทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็ลีคานสลีย์ก็ happy มากๆนะครับกับ performance ของเจ้าตัวซึ่งถ้าหากว่าในการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่นักเตะ request ขอเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายบ้างกับอาร์เซนอลเนี่ยก็อาจจะเป็นโอกาสนะครับที่ทำให้มีทางออกสำหรับทุกฝ่ายเพราะว่าถ้าจะไปเล่นริมเส้นฝั่งขวาก็มีบุกโยซาก้ายืนขวางอยู่นะครับนักเตะในตำแหน่ง playmaker ก็จะมีมาร์ตินโอเดกาดส่วนอีกหนึ่งตำแหน่งที่เป็นมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายเนี่ยก็มีเดคเคนไรส์ไหนอาจจะมีเอเบรซี่เอเซ่อีกนะครับรวมถึงแม็กซ์ดาวแมนเองก็เป็นนักเตะที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่มีโอกาสที่จะสอดแทรกเข้ามาคว้าโอกาสในการลงสนามในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับกับการแก้ไขปัญหาเรื่องของสัญญาใหม่ของอีธานวานเนรี่ส่วนการเสริมทัพในตำแหน่งหน้าเป้านะครับตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ดูเหมือนว่าจะชี้ชัดไปในทิศทางที่ว่าอาร์เซนอลเลือกที่จะเซ็นวิกเตอร์โยโกเรสเข้ามาร่วมทีมนะครับสื่ออย่าง อี เอส พี เอ็น เนี่ยระบุว่าตอนนี้ทั้งอันเดียเบอร์ต้าผู้ซึ่งเป็นคนผลักดันให้อาร์เซนอลคว้าวิกเตอร์โยโกเรสรวมถึงมิเกลเรต้าที่เคยชื่นชอบเบนจามินเชสโกมากกว่าก็หันมาเห็นชอบนะครับในการที่จะให้อาร์เซนอลเนี่ยดึงเอาวิกเตอร์โยโกเรสกองหน้าทีมชาติสวีเดนวัย ยี่สิบเจ็ด ปีผู้ซึ่งมีสถิติการทำประตูที่น่าสะพรึงกลัวมากนะครับกับลีกสูงสุดของโปรตุเกสกับทีมดังของโปรตุเกสอย่าง Sporting Lisbon ยิงไปถึง เก้าสิบเจ็ด ประตูจาก หนึ่งร้อยสอง นัดที่ลงสนามใน สอง ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับส่วนกองหน้าอีกรายหนึ่งนะครับที่มีข่าวได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลในช่วงนี้ก็เป็นโอลิวัตกินอย่างที่เราได้รายงานไปนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามก็มีทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เข้าไปสอบถามแล้วก็พยายามที่จะดึงเอานักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้เข้าไปร่วมทีมด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็มีเรื่องราวมาฝากประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวสารความเคลื่อนไหวของอาร์เซนอลในวันนี้ยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ